สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับดาดา วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Da Da Bike Shop นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเช็คเจ้า royalenfield นะครับ Interceptor นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เมื่อเราใช้รถในช่วงหน้าฝนนะครับ เราจะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ แต่ที่หลักๆก็จะมีตรวจเช็คผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ความตึงหย่อนของโซ่อะไรพวกนี้ครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ นี่ผมก็จะถอดล้อออกมานะครับ ผมก็จะมาเช็คพวกลูกปืน พวกซีลที่มันใช้กันน้ำกันฝุ่นอะไรพวกนี้ ว่าสภาพมันยังดีอยู่ไหม มันยังจะใช้งานต่อได้ไหมนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็ ถือว่า วิ่งมา ไม่เยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซีลดุมด้าน ขวานะครับ ถอดออกมาสังเกตเห็นไหมครับ จะมีรอยฉีกขาดครับ ซีลตัวนี้นะครับ เขาจะไว้กันน้ำแล้วก็กันฝุ่นนะครับ ถ้าน้ำเข้าไปก็อาจจะไปสร้างความเสียหายให้กับลูกปืนได้นะครับ นี่ก็จะเป็นผ้าเบรกนะครับ ก็ยังมีความหนาอยู่ มีซีลดุมด้านซ้ายนะครับ สังเกตว่าจะมีรอยโคลนหลุดเข้าไปนะครับ ปั๊มเบรกหลังนะครับ เขอะมาก เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกัน นี่หางปลานะครับ มีน้ำขังอยู่ ก็ เกือบจะเป็นสนิมละ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาด นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่ผมถอดมาทำความสะอาดนะครับ ซีลตรงนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็อัดจระบีให้เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นผ้าเบรกนะครับ ที่เราทำความสะอาดนะครับ ปั๊มเบรกทำความสะอาดเรียบร้อย รอประกอบครับ นี่ก็จะเป็นจานดิสนะครับ ก็ใส่กลับลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะทาน้ำยากันคายด้วยนะครับ อันนี้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยน ซีล แล้วก็อัดจระบีใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบกลับเข้าไปครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น 10W50 นะครับ ของ Castrol นะครับ Ultimate นะครับ สังเคราะห์ 100% นะครับ จากนั้นเราก็จะมาถอดล้อหน้าทำความสะอาดกันนะครับ ล้อหน้าก็จะมีการตรวจเช็คผ้าเบรกนะครับ แล้วก็พวกซีลต่างๆ รวมถึงลูกปืน อาจจะระบีอะไรอย่างเงี้ย ล้อหน้าซีลดุมล้อหน้ายังใช้งานได้อยู่นะครับ ยังสภาพดีครับ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็อัดจระบีใหม่ ผ้าเบรกยังเหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาด ปั๊มเบรกหน้าค่อนข้างเขอะนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเช่นกัน ตรงนี้ก็จะใช้น้ำยานะครับ ก็จะฉีดทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ แล้วก็จะใช้ผ้าเช็ดออกนะครับ เสร็จแล้วประกอบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ตรวจสอบปลั๊กหัวเทียนนะครับ การตรวจสอบปลั๊กหัวเทียนก็ดูว่ามันมีสนิมไหม มีคราบเขียวมีอะไรไหม ถ้ามีก็ล้างทำความสะอาดออกให้หมดนะครับ แล้วก็วัดดูค่าต้านทานว่ามันยังอยู่ในสภาวะปกติหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปที่เดิม ลองติดเครื่องดู แล้วก็ตรวจสอบไฟต่างๆนะครับ ว่ายังทำงานอยู่ปกติไหมนะครับ ท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตรวจเช็ครถในหน้าฝนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ หรือถ้าใครใช้รถรุ่นนี้มีปัญหานะครับ ก็สามารถสอบถามหรือว่านำรถเข้ามาใช้บริการที่ร้านได้เลยครับ